พูดถึงคนอื่นยังไม่ได้เล่าเลยว่าถึงใครเอา อะไรอ่ะทำไมร้อนตัว เห็นไหมคนมีพิรุธนี่แหละเนาะเออ แม่กำลังจะบอกว่า เออเนาะ เออเออ
อ้าวเธอไม่เห็นเหรอ อีนั่นกระเป๋าอยู่
เออเออ
ไม่
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอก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 แล้ว ฉันจะให้เบิงฉัน save ฉัน
เออ
save ไว้อยู่
พี่ดาราดูหิวค่ะ
พี่ดารากินแล้วมันจะอ้วนค่ะพี่ดารา
รู้จักครับ
อะไรไหนดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าทำไมอ่ะ
โอ้ยโทรศัพท์ก็รีบบ่ได้บัดนี้
ดูสาวอันเสื้อขาวด้วย
อ๋อ
นี่เมียนยุ่ง
กระเทยกระเทยเนาะสูตรเนาะ ไอ้เฟิร์นมึงได้ไปขนมปังเอาไปเอาไหมแม่ ไปโรงเรียนก่อนนะครับโชคดีครับน้องบอสบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับพี่แม็กจ่ายให้ก่อนนะ
เอา
ไปแล้วพอแล้วแล้ว
ฮะ
เอ้า ของพวกเธอล่ะ
ทุกคนได้ยินใช่ไหม
พี่ดาราไม่กินก่อนหรอมากินหวานก่อนเร็วๆโอ้ยอุตส่าห์ซื้อมาให้ได้ดิ
นี่ เออ ป้าพี่เฟิร์นอุตส่าห์สั่งมาให้
ซื้อมาหลายแท้ถามก่อนถามก่อนค่อยซื้อก็ได้
เอออุตส่าห์เราสั่งมาให้
ป้า
คือมาถามก่อนค่อยซื้อ
เอามากินนี่พี่เฟิร์นสั่งให้แล้ว
เอาก็อยากให้น้องกินไหม
อ้างว่าซื้อให้เฮาเด้ ได้ของซื้อมากินซะเอง
เออ ทุกคนได้ยินใช่ไหม จ่ายให้ก่อน
พี่ดาราค่ะ
ฮะ ทุกคนได้ยินใช่ไหม ไม่ได้หูฝาดใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะ จ่ายให้ก่อน
จ่ายให้ก่อนครับจ่ายให้ก่อน
แค่มาดื่มมาดิ้งกับคุณพี่อ๋อ
คุณน้าจ่ายให้ด้วยนะครับไปละ พี่เต้ยกินน้ำแหนไม่ให้กินครับกินหมดแล้ว
เร็ว ธนูศักดิ์เธอจะมากินอะไรเธออ้วนแล้ว ผมไปเรียนก่อนนะครับบ๊ายบายครับ อ๋องงมากเลยอ่ะยูรู้สึกอะไรเสียเงินได้เศร้าเถอะเนาะมื่อเนี่ยเนาะ ไม่นานช่วยด้วยไฮมาอินเดียฮะ